สวัสดีครับ พบกับเกษตรสุข by Pawin นะครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ เคล็ดลับและเทคนิคในการต่อกิ่งมะม่วงนะครับ ต่อกิ่งมะม่วงอย่างไรให้มีเปอร์เซ็นต์การติดสูงนะที่สำคัญก็คือให้แตกใบได้ เร็วนะครับนะ ก็ ต้นที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ ต่อกิ่งได้ สิบสี่ วันเองนะครับ ยอดเขาโผล่การที่ยอดแตกเนี่ยแสดงว่าการเชื่อมติดนะของท่อน้ำท่ออาหารระหว่างต้นตอกับยอดพันธุ์ดีเนี่ยเขาเชื่อมติดกันแล้วนะแล้วก็ทำให้ยอดเนี่ย แตกออกมานะครับ ก็เห็นว่าเกือบทุกต้นนะครับ แตกยอดออกมาแล้วนะครับ เราทำยังไงครับ เราทำในฤดูร้อนครับปรากฏว่าที่เราทำในฤดูร้อนในอุณหภูมิสูงนะอุณหภูมิในช่วง สามสิบถึงสามสิบแปด องศาเนี่ยนะครับ เหมาะสมนะในการที่จะเร่งการเชื่อมติดของ รอยแผลของต้นตอและก็ยอดพันธุ์ดี และที่สำคัญก็คือทำให้ยอดพันธุ์ดีเนี่ยแตก ตาได้เร็ว ถามว่าฤดูฝน ทำได้ไหมฤดูฝนก็ทำได้ดีนะครับ เปอร์เซ็นต์การติดก็สูงนะครับ แต่จะเจอปัญหาในเรื่องของโรค โดยเฉพาะยอดที่แตกมาใหม่ๆเนี่ยนะบางทีเจอโรคนะครับทำลายนะทำให้ยอดเนี่ยเน่าบางทีลามไปถึงต้นตอเลยนะครับ เคล็ดลับและเทคนิคอีกอันหนึ่งนะที่เราทำนะก็คือเราพันพลาสติกนะให้มิดยอดนะครับ แล้วเราก็จะบีบตรงปลายนะครับเขาจะเป็นสุญญากาศเลยนะครับ โดยเราไม่ต้องแกะนะครับ ยอดเนี่ยเขาจะดันโผล่ขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ ผมทำอยู่นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตนะครับ วิธีการต่อกิ่งมะม่วงนะฮะตามมาดูนะครับ การต่อกิ่งมะม่วงนะครับ เราเริ่มจากการเลือกต้นตอนะต้นตอก็มีขนาดประมาณสัก ห้ามิลนะครับจนทั้งถึงประมาณสักแปดมิลนะฮะก็เราก็จะตัดยอดนะครับ ให้มีความสูงจากพื้นนะครับ ประมาณ สามถึงหก นิ้วนะครับ ทีนี้เราก็จะผ่านะครับ การผ่าเนี่ยเนื่องจากว่า กิ่งเขามีขนาดไม่ใหญ่เนี่ยเราจะใช้ มีดคัตเตอร์ผ่าก็ได้นะครับ วิธีการผ่าเนี่ยเราจะชี้ปลายมีดลงแล้วค่อยๆลากนะครับ นะค่อยๆลากลงนะครับ รอยแผลเนี่ยให้ยาวประมาณสัก หนึ่งนิ้ว นะครับหนึ่งนิ้ว นะหลังจากนั้นเราก็จะมาเลือกยอดพันธุ์ดี การเลือกยอดพันธุ์ดีก็มีความสำคัญนะครับ นะเราต้องเลือกยอดที่ไม่แก่จัดมากเกินไปนะครับ ให้มีสีประมาณนี้นะครับ แล้วให้มันเป็นกิ่งที่มีตายอด ถ้าเป็นกิ่งที่มีตายอดเนี่ยมันจะ แตกตาได้เร็วนะครับ นี้ เราก็จะตัดนะให้เหลือไม่เกิน สามนิ้วนะครับ เราจะเฉือนเป็นรูปลิ่มนะครับ การเฉือนเนี่ย เราก็จะนอนมีดนะครับ นอนมีด นะถ้าเราตั้งมีดแบบนี้ แผลจะสั้น ถ้าเรานอนมีดแผลจะยาวนะค่อยๆลากไปนะครับ ลากจากโคนมีดไปหา ปลายมีดนะครับ แล้วพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ เฉือนไปให้เป็นรูปลิ่มแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม จากนั้นก็เอามาเสียบนะครับ ตรง รอยแผลที่เราเตรียมไว้นะครับให้ชิดได้ด้านหนึ่งแบบนี้ นะครับ ชิดได้ด้านหนึ่งแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ พันพลาสติกนะครับ เราจะพันที่รอยแผลก่อนนะจากนั้นก็พันขึ้นมาข้างบนนะครับข้างบนยอดนะครับ พันให้มิดยอดอย่างนี้เลยครับแล้วเราก็บีบตรงปลายไว้เนี่ยเขาเป็นสุญญากาศเนี่ยเขาก็จะ ติดกันแบบนี้ นะครับทิ้งไว้ นะครับถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ยสิบห้าวัน ถึงยี่สิบวันเนี่ยยอดนี้ก็จะโผล่ได้เองนะครับแต่ที่สำคัญนะเราต้องดูแลก็คือเราต้องมีการ ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอทุกวันนะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้น้ำมันโดน รอยแผลนะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นการต่อกิ่งไม่ยากเลยนะครับนะก็ ฝากกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์เกษตรสุข by Pawin นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ลองเอาไปทำดูนะถ้ามีปัญหาอะไรนะครับสอบถามกลับมาได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ